สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับบ้าน Nao Channel กันครับผม
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวาให้มา บันดล
สวัสดีครับสวัสดีครับลุงป้าสวัสดีครับพี่ น้อง FC ทุกท่านทั่วโลกครับ สวัสดีวันพุธนะครับผมก็ยินดีต้อนรับบ้าน Nao Channel กันนะครับ วันนี้มาดูเมนูครับตอนนี้รวนไก่อยู่ครับเนาะนี่ครับเพราะว่าเป็นไก่เหนียวนะครับผมนี่ครับ ผัดกะเพราไก่นะครับแต่ไม่ได้ใส่น้ำมันบัวน้ำมันหมูนะครับผมคือว่าใช้น้ำ เนาะเพราะว่าไก่ ในเนื้อไก่ก็มีมันอยู่แล้วนะครับผมเนาะก็เลย ใช้รวนก่อนนะครับผมเนาะไก่เหนียวนะครับไก่บ้านครับไก่เหนียวนะครับผม เดี๋ยว คอยรับชมกันเนาะตอนปรุงเครื่องนะครับผม ใช้น้ำมันไก่นะครับผมเป็นแทนใน น้ำมันครับใส่ตอนนี้ปรุงรสแล้วนะครับผมใส่ รสดีนะครับผมใส่รสดีลงไปนะครับผม ก็ใส่ผงนัวหรือผงชูรสครับเนาะ แล้วก็เหยาะใส่น้ำมันหอยนะครับลงไปนะครับ เพิ่มรสชาติให้หอมหวานกลมกล่อม ให้ความนัวนะครับผม ก็เหยาะแม็กกี้เข้าไปครับ เคี่ยวครับไก่เหนียวนะครับผม เป็นสีสันนะครับเนี่ยครับ ฟันเดี๋ยวเครื่องร้อนเดี๋ยวโทรศัพท์ร้อนนะครับผมต้องเอาออกห่างๆ ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะครับผม เคี่ยวครับไก่เหนียวนะครับ ฟันไม่ค่อยดีนะครับ ต้องเคี่ยวครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยกัน ไปพยายามนะเขาไม่ให้อย่างนี้ถ้าอยากจะให้เอาอยาก สงสัยนั่งทับไปแล้วมั้ง เนี่ย กิ่งไม้ต้นไม้เขาไม่ให้กวาดเอาไว้นั่นแล้วไว้สมแล้วไล่พวกแมลงออกจากใต้ต้นเนี่ยเข้าใจปะ นี่ครับ คีย์ลืมกด เสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วใส่กะเพราเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เตรียมทานด้วยกันนะครับผมก็ ใส่ น้ำมันจากหนังไก่นะครับออกเองนะครับผมโดยไม่ต้องใส่น้ำมันพืชน้ำมันหมูนะครับผมเนาะ ผัดกระเพรา ไก่เหนียวนะครับผมไก่เหนียวนะครับนี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมน่าทานนะครับสีสันนะครับผม ก็ สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้ขอให้ พี่น้อง FC ทุกท่านกับครอบครัวครับลุงป้ากับครอบครัวครับผม มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผม มีความสุขกับครอบครัว การงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง คิดการสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจปรารถนา เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยพยานอันตรายใดๆทั้งปวงขอให้บุญรักษา เทวดาปกป้องพระคุ้มครองลุงป้ากับครอบครัว พี่น้อง FC กับครอบครัวตัวแอดกับครอบครัวด้วยเถิดสา เข้ามาเยี่ยมชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณมากๆเลยครับกราบสวัสดีครับ ผม
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวาให้มา บันดล
สวัสดีครับยินดีต้อนรับบ้าน Nao Channel กันครับผม